กอเอ๋ย กอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฟ้า งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอกะเชอคู่กัน ยอผู้หญิงโสภา ดอชฎาสวมพลัน ตอประตักหุนหัน ทอฐานเข้ามารอง ทอนางมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง ณอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องมีมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอคอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาท่าคะยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต